มาหาเอาฟืนไปไว้อีกก่อนเด้อพี่น้อง หมอกหลายหลายพวกนี้ นี่ก็เป็นเวลาสี่โมงห้าโมงแล้วโมงเช้าแล้วนะนี่ แต่ว่าหมอกยังเยอะอยู่ บรรยากาศแบบนี้นะทำให้คนไม่สบายนะ พ่อใหญ่ก็บ่สบายเด้พี่น้อง อืมก็ยังไปเฮ็ดงานอยู่ มันก็ต้องสู้ต่อไปนะคนเราเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ไปเฮ็ดงานก็บ่มีเงินทำมาหากินนะพี่น้อง อืม ก็ต้องสู้ไป คอยก็ออกมาหาเห็ด มาเก็บฟืนเก็บหยังนี่แหละพี่น้อง มันก็ยังหลายดอกแต่ว่ามันสีแบบ เสียดายเวลาเฮาก็อยู่ซื่อๆเฮาก็มาหาเก็บเนาะ เก็บไปมื้อละหอบสองหอบก็ยังดีนะพี่น้องเอารถมาใส่เอาอยู่บ่หันน่ะ รถน้อยข่อยน่ะนะ <laughs> รถลากน่ะ เอามาจอดไปถ่ายป้านี่ก็สิ ข่อยก็สิย่างไปหาเห็ดสักก่อนเด้อพี่น้องเดินหาดูเห็ดสักหน่อยก่อนเด้อ อีหยังเนี่ยพอว่าขึ้นโอ้นึกว่าเห็ด นึกว่าเห็ดหูหนูบ่แม่นตัวนี่ อืม เดี๋ยวจะไปดูเห็ดไอ้นั่นก่อน จะเดินไปดูเห็ดอัน ปีกเหี่ยวก่อน มันก็มืดใส่แสงอยู่ได้นี่พี่น้องโทรศัพท์ แต่ว่ามันก็มืดจริงๆได้มันมืดมากนะนี่ โอ้หมอกกันแหละ ทำงานแต่เช้าเลย อืม ว่ามีแสงสว่าง อืม มืดมิด เดี๋ยวจะไปดูเห็ดก่อนมันโตหรือยังเมื่อวานไม่ได้เข้าเพราะว่าฝนตก วันนี้ก็ตกโอ๊ยก็ตกไปวะก็ตกเมื่อคืน <laughs> เช้าก็ตกแล้วตอนนี้ก็ยังปล่อยๆแล้วก็มันเหมือนแบบ หมอกๆเนี่ยนะพี่น้องอากาศเนี่ยเนี่ยบดีเลยเด้อนี่ ทำให้คนเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนี่ ไข้หวัดใหญ่แล้วระบาดเนาะพอใหญ่เป็นไข้หวัดใหญ่ได้พี่น้อง ก็ต้องแยกห้อง แต่ว่า แกก็ไปทำงานนะพี่น้องหนาวสั่นน่าสงสารมากเลยเมื่อคืน ฉันก็ดูถ้าต้องการอะไรฉันก็ เรียกฉันหน้าฉันว่าอย่างนี้เนาะฉันก็นี่ หาข้าวหาน้ำ โอ้ยหาน้ำให้กินแล้วก็ ไว้ก็อยู่อีก อยู่อีกห้องติดกันนั่นแหละพี่น้องกับหมาข่อย เขาถาฟังว่าเราจะเอาหยังเนาะ แล้วพอตอนนี้เช้ากะ แบบหนาส้มๆนั่นแหละไปเฮ็ดงานก็เลยหนาสงสารอยู่ อืม ไอ้ตู้สุปีมันเกิดได้เฮ็ดนั่งร่มอยู่นี่ไหม หรือว่าเกิดเดี๋ยวมาจอบเบิ่งกัน มันก็หนาวเนาะหนาวปานนี้ก็สิให้เกิดที่บอกว่าที่ เบิ่งเป็นซ่าเฮ็ดอิหยังนอน อืม เดินก็ไป ได้กระตาหน่อยๆย่างหาเห็ดแล้ว มาเก็บฟืนนั่นแหละแต่ว่าหันสิมาจอบเบิ่งเห็ดนำมันนะ เดี๋ยวจะไปหักฟืนอีกสักหน่อยสักหอบสองหอบ จะแบกเป็นโค่นไปดีกว่าเนาะง่ายดีกว่า หนักหน่อยก็ทนเอาแล้วก็ไปหักอยู่ที่บ้านนะเนาะอืมอืมอืม ดีก็เป็นหอบหอบขอยก็เมื่อยเด้ โอ้อีหยังน้ออยู่ทั้งหูนั่นละ นะอยู่ทั้งอันดอแดนั่นละสัตว์ขึ้นไปนอนอยู่ด้วยนั่น เออรอวันหัก อืม อันนี้ก็รอวันหักตัวนี่ นี่ฉันอยากได้อัน ฉันอยากได้สิ่งใหญ่ๆแนวนี้แล้วอัน โอ้ เตะบ่เข่าเลยตัวนี่ นี่ฟืนอันนี้แหม ถีบบ่ถีบบ่กระเด็นเลยนี่แสดงว่า ไม้เนื้อแน่นมากเลยได้พี่น้องคอยสิมาเอาจังสีได้ไปดังไฟนี่ มันสิได้ดีกว่า สิได้อยู่ดนกว่านะอืม มันจะได้อยู่นานๆเลยเด้ สิไปหาซองเบิ่งเห็ดกัน เห็ดคือบ่ใหญ่วะ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมันมันมันหนาวมันบอกนะมันมันหนาวมันก็เลยแบบ หยุดการเจริญเติบโตสักพักบอกว่า เอ๊ะเห็ดอีหยัง ให้ไปส่องเบิ่งในนี่กัน เอ้ย ส่องดูในรูก่อน อีหยังอ่ะ เขาเบิ่งอีหยัง เอาบ่แม่น นึกว่าเห็ด เว้าปวงไปทั่วละข่อยก็เลยอื้อ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งเห็ดก่อน อืออืออือล้มล้มล้มค่อยเสียบค่อยเบอ เห็ดบ่ใหญ่ข่อยก็ย่าง มันฝนตกซุ่มอยู่แต่ว่าเมื่อวานนี่ไปเจอเห็ดไอ้นั่นเบ้ย เห็ดอันขอนสน เห็ดน้ำผึ้งน่ะ เออ มันมีอีหยังจ่อมันอยู่บ่มันคือบ่ใหญ่บาดเดียว ย่างไปจ่อมันก็ได้จะมันไงกัน เออ ถ้าให้มันใหญ่สิเอาหยังไปตอกไว้เอาน้อเห็ดนี่ นกห้องสวดสวดอยู่ หนาวก็หนาวอยู่แต่ว่าหัน บ่ปานใด พอออกบ้านได้อยู่นะ พอออกบ้านมาหาอัน ฟืนอยู่ ใบเมเปิลนี่มันร่วงเยอะแล้วที่นี่มันเฮ็ดให้เห็ดเกิดไหมพี่น้องมันอบมันอ้าวอยู่ข้างล่างอะนะมันทับถมกันมันก็เลยเกิดเห็ดเมื่อวานนะอู้ฉันดีใจมากเลยฉันว่าเอ๊ะมันเกิดอีกแล้วเหรอ ถ้าเกิดอีกรอบนี่ก็สิดีแล้ว แต่ว่าก็จำได้อยู่เนาะปีนั้นว่าหนาวหนาวนั่นเห็ดอันเห็ดชนิดนี้ออก มันอาจสิออกเดือนนี้ก็ได้ เดี๋ยวสิไปเบิ่งบันทึกอยู่ ฉันบันทึกไว้อยู่เด้ แต่ฉันน่ะยังไม่ไปดูอีก มันยุ่งยากอยู่หลายอย่างหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าก็จะได้บันทึกใหม่แล้วทีนี้ว่าเห็ดออก ทุกปีมันออกกันยาเนาะ กันยาตุลาที่ข่อยเก็บได้หลายๆสอบนะ อืม กินยาแล้วก็กิน กินยาแล้วก็กินกาแฟ โอ้ข่อยก็เงือดไหลาย กินยาลดน้ำมูก แล้วก็กินกาแฟแล้วก็เดินเข้าป่า <laughs> ขำตัวเองว่า มันคือบ่มีหลายๆแน่นอนเห็ดมีหม่องเดียวนี่เนาะ มันเคยออกเนาะ ปีที่แล้วนี่มันก็ออกตรงนี้ไง แต่ทีนี้ฉัน ฉันหาเบิ่งกันเด้อฉันอันนี้ มองเละเล่งเบิ่งกัน อุ้ยละอองฝนแนวนี่บ่สบายเด้นี่ ฉันต้องคบหัวไว้ก่อน เปิดหัวสู่รถกินยาแล้วก็แบบว่า เออ ท้าเลยประมาณนี้ แต่รู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวนะเมื่อคืนนี้ เออ เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านแล้วก็เอาฟืนจักสองหอบก่อนพี่น้อง มาหาฟืนสักหอบหอบสองหอบก่อนแล้วจะเข้าบ้านแล้ว แบบว่าเข้าป่าแล้วก็ให้มันได้ประโยชน์หลายๆอย่างนะมันนะพี่น้อง ได้ทั้งถ่ายคลิปได้ทั้งหาเห็ดเนาะ